วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา หกนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าหนึ่งศูนย์ เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานฮิทโร กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร นายพิษณุ สุวรรณชด เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปบ้านเลขที่ สิบสอง วิกตอเรียโกรฟ ที่ประทับแรม เวลา แปดนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงบ้านเลขที่ สิบสอง วิกตอเรียโกรฟ นายตุลไตรโสรัตน์ อัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา นาวาเอกณรงค์ จงรักภูบาล ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน นาวาอากาศเอกเสกสรรคันธา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ และรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน พันเอกเสกสรรคูสุวรรณ ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก และรองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน นาวาเอกสมชายน้อยพิทักษ์ รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์บริติช พิพิธภัณฑ์ด้านประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งแรกในโลก ตั้งขึ้นเมื่อ พอศสองพันสองร้อยเก้าสิบหก โบราณวัตถุเหล่านี้เดิมเป็นของสะสมของเซอร์ฮานสโลน นายแพทย์นักธรรมชาติวิทยา นักสะสมของเก่า และเป็นแพทย์ประจำพระองค์ ของพระเจ้าจอร์จที่หนึ่ง พระเจ้าจอร์จที่สอง และสมเด็จพระราชินีนาถแอนเซอร์ฮาน ได้ถวายโบราณวัตถุจำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ชิ้น อาทิ หนังสือบทความ เหรียญกษาปณ์ ภาพพิมพ์ และภาพวาด แด่พระเจ้าจอร์จที่สอง พระเจ้าจอร์จที่สอง ทรงตราพระราชบัญญัติจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันสองร้อยเเก้าสิบหก พิพิธภัณฑ์บริติชเปิดให้ประชาชนชมครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พศสองพันสามร้อยสอง เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติแห่งแรกของโลกที่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมการเข้าชม ปัจจุบันเซอร์ออกัสตัส แฟรงค์เป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ ขณะนี้มีโบราณวัตถุที่รวบรวมจากทั่วทุกทวีปจำนวน เจ็ด ล้านชิ้น แต่ละปีมีผู้เข้าชมมากกว่า หก ล้านคน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรห้องนิทรรศการจีนและเอเชียใต้ เดอะเซอร์โจเซฟโฮตุง ที่เพิ่งปรับปรุงใหม่ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานเปิดห้องนิทรรศการดังกล่าว ห้องที่จัดแสดงเป็นห้องโถงยาว มีทางเข้าตรงกลาง แบ่งนิทรรศการออกเป็นสองฟาก ซ้ายเป็นส่วนภูมิภาคเอเชียใต้ ส่วนขวาเป็นจีน ส่วนภูมิภาคเอเชียใต้ แสดงโบราณวัตถุทางประวัติศาสตร์ ศิลปะ ศาสนา และวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ ในภูมิภาค เสนอประวัติศาสตร์ สังคม ความเชื่อของยุคต่างๆ เรียงตามลำดับ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ภาพแกะสลักฝาผนัง ภาพวาด สิ่งทอ เป็นตัวแทนของแต่ละยุคสมัย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรส่วนต่างๆ ตามลำดับในส่วนแสดงพิเศษ เป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญ เทียบได้กับภาพแกะสลักบนหินอ่อน บนวิหารพาเทนอน ที่สาธารณรัฐกรีก ศิลปะและประติมากรรมของศาสนาที่สำคัญในภูมิภาคเอเชียใต้ เช่นพุทธศาสนา ศาสนาซิก ศาสนาอิสลาม และศาสนาฮินดู ในส่วนของอินเดียทอดพระเนตรห้องภาพสลักนูนต่ำจากสถูปอมราวดี มีศิลปะอินเดียขณะถูกจักรวรรดิโมกุลเข้าครอบครอง และศิลปะเมื่อเป็นอาณานิคมของอังกฤษ และศิลปะเอเชียใต้หลังได้รับอิสรภาพจากอังกฤษ ส่วนศิลปะจีนเป็นการนำเสนอนิทรรศการประวัติศาสตร์จีนตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงยุคปัจจุบัน วัฒนธรรมจีนแขนงต่างๆ เช่น ตัวอักษร การวาดภาพเรื่องราวของการเข้ามาของพุทธศาสนา และเส้นทางสายไหม มีศิลปะตลอดจนอุปกรณ์ เครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น แจกัน จาน ชาม เครื่องประดับจากวัสดุต่างๆ ได้แก่โลหะ กระเบื้อง หยก ตามลำดับสมัยราชวงศ์ของจีน นอกจากนี้มีงานวาดเส้นลายพู่กันจีนในยุคสมัยต่างๆ และภาพวาดโบราณตั้งแต่ปีพศเก้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน การเสด็จพระราชดำเนินเยือนพิพิธภัณฑ์บริติชทำให้ทราบถึงการสะสมโบราณวัตถุเกิดจากการไปสำรวจ ได้รู้จักศิลปะวัฒนธรรมที่ต่างออกไป นำมาเก็บรักษาไว้ ต่อมาได้ศึกษาหาความรู้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ทำให้เข้าใจและเข้าถึงวัฒนธรรมที่ต่างออกไปจากของตน พิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งของความรู้ ทำให้เห็นความคิดอ่านที่แตกต่าง ประเทศอังกฤษและประชาชนเห็นความสำคัญเรื่องนี้ และสนใจศึกษาหาความรู้ โดยมีภาครัฐและเอกชนสนับสนุนเรื่องพิพิธภัณฑ์ วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบห้า นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเรือนกระจก Princess of Wales สวนพฤกษศาสตร์หลวงคิว เรือนกระจกแห่งนี้ เจ้าหญิงไดอาน่าเสด็จมาทรงเปิดเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นอาคารเรือนกระจกที่จัดแสดงพันไม้จากเขตอากาศร้อน ร้อนชื้น และทะเลทราย มีดอกไม้และไม้ประดับนานาชนิด รวมถึงกล้วยไม้จากประเทศไทย สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้เป็นสถาบันด้านพฤกษศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก เชี่ยวชาญการอนุรักษ์พันธุ์พืช ความหลากหลายของพืช และการพัฒนาอย่างยั่งยืน ในแต่ละปีมีผู้เข้าชมประมาณ สอง ล้านคน ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก องค์การยูเนสโกคัดเลือกให้สวนพฤกษศาสตร์หลวงคิวเป็นมรดกโลก สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้เจ้าหญิงออกุสตาและเจ้าชายเฟเดริกตั้งขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยสอง ทรงมอบหมายให้นายวิลเลียมไอตันเป็นผู้ดูแลสวนเล็กๆที่เรียกว่าฟิสิกการ์เด้น ต่อมาสวนแห่งนี้ได้พัฒนาจนกลายเป็นสถานที่พักผ่อนสำหรับพระราชวงศ์นักจัดสวนและนักวิทยาศาสตร์เพื่อทำการทดลองทางพฤกษศาสตร์ ต่อมาพระเจ้าจอร์จที่สามได้แต่งตั้งให้เซอร์โจเซฟแบงส์ซึ่งเคยติดตามกัปตันเจมส์คุกมาดูแลสวน จึงมีการส่งนักสะสมพันธุ์พืชของสวนพฤกษศาสตร์หลวงคิวไปเก็บตัวอย่างพันธุ์ไม้ในประเทศอาณานิคมของอังกฤษมาเก็บไว้ที่สวนแห่งนี้ จึงเป็นแหล่งสะสมตัวอย่างพันธุ์ไม้ที่สำคัญของโลก ปัจจุบันสวนพฤกษศาสตร์หลวงคิวมีอายุ สองร้อยห้าสิบเก้า ปี เป็นแหล่งรวมพันธุ์ไม้จากทั่วโลกกว่า สามหมื่น หมวดหมู่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สายพันธุ์ มีพิพิธภัณฑ์พืชที่เก็บรักษาตัวอย่างพืชกว่า แปด ล้านตัวอย่างจากทั่วโลก และเก็บเพิ่มขึ้น สามหมื่น ตัวอย่างทุกปี จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปบ้านพักของนายริชาร์ด เดวริล ผู้อำนวยการใหญ่สวนพฤกษศาสตร์หลวงคิว พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายริชาร์ด เดวริล และภริยา ถวายพระกรยาหารค่ำในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักร เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระดำเนินไปเรือนกระจก Princess of Wales ฝั่งเหนือ ทรงเป็นประธานเปิดเทศกาลกล้วยไม้ สองพันสิบแปด สวนพฤกษศาสตร์หลวงคิว เริ่มจัดงานเทศกาลดอกไม้ช่วงปลายฤดูหนาวในเดือนกุมภาพันธ์ ในเรือนกระจก Princess of Wales มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นประจำทุกปี เคยใช้ชื่องานว่า Kew's Tropical Extravaganza ต่อมาในปี สองพันห้าร้ ห้าสิบสาม ได้เปลี่ยนเป็นเทศกาลดอกกล้วยไม้ เนื่องจากกล้วยไม้เป็นพืชไม้ดอกที่มีสายพันธุ์มากที่สุดในโลกกว่า สองหมื่นแปดพัน สายพันธุ์ และนอกจากเป็นไม้ประดับที่สวยงามแล้ว ยังมีประโยชน์เชิงวัฒนธรรม เช่นเป็นสัญลักษณ์ในด้านต่างๆของหลายประเทศ และในเชิงเศรษฐกิจ สามารถนำมาสกัดทำน้ำหอม ยารักษาโรค และอาหารได้ด้วย สวนพฤกษศาสตร์หลวงคิว จัดงานเทศกาลกล้วยไม้จากประเทศต่างๆ สลับกันไปในแต่ละปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นับเป็นปีที่ ยี่สิบสาม สวนพฤกษศาสตร์หลวงคิว ได้เลือกกล้วยไม้ไทยให้เป็นหัวข้อหลัก ปัจจุบันสวนพฤกษศาสตร์หลวงคิว เก็บกล้วยไม้ไว้กว่า สามพัน สายพันธุ์ นอกจากการจัดแสดงดอกกล้วยไม้ไทยแล้ว ยังมีการจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมต่างๆ เช่น การแต่งกายด้วยผ้าไทย การแสดงวัฒนธรรมไทย สปาไทย ดนตรีไทย ของชมรมดนตรีไทยแห่งสหราชอาณาจักร ในโอกาสนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพบเจ้าหญิงอเล็กซานดรา ทรงมีพระราชปฏิสันถานด้วยเจ้าหญิงอเล็กซานดรา และทอดพระเนตรการจัดแสดงงานเทศกาลกล้วยไม้ สองพันสิบแปด ร่วมกับเจ้าหญิงอเล็กซานดรา เทศกาลกล้วยไม้ที่จัดขึ้นนี้เป็นที่นิยมมาก แต่ละปีมีผู้เข้าชมงานกว่า หนึ่งแสน คน นับเป็นโอกาสอันดีที่ชาวอังกฤษและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจะได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้น การเสด็จพระราชดำเนินไปสวนพฤกษศาสตร์หลวงคิว และทรงเปิดงานเทศกาลกล้วยไม้ สองพันสิบแปด นี้ ทำให้ทราบว่า สหราชอาณาจักรให้ความสำคัญกับพันธุ์พืชต่างๆ พยายามหาจากทั่วโลกมาจัดแสดงและเก็บรักษาไว้ เพื่อใช้ในการศึกษา ค้นคว้า และวิจัยข้อมูลต่างๆ จากพืชเหล่านี้ ที่สามารถนำมาเชื่อมโยงกับมนุษย์ เพื่อให้เข้าใจอดีต และสามารถคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคตได้ เช่นศึกษาการอยู่รอดของพืชบางชนิดที่มีมาตั้งแต่อดีต และสามารถปรับตัวอยู่รอดจนถึงปัจจุบันเป็นต้น นับเป็นแบบอย่างที่ดีต่อการพัฒนาประเทศชาติต่อไป วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสถานีรถไฟลอนดอนแพดดิงตัน ประทับรถไฟของบริษัท Great Western Railway เที่ยวที่ จี ดับเบิลยู ห้าหนึ่งศูนย์สาม เสด็จพระราชดำเนินจากสถานีรถไฟลอนดอนแพดดิงตัน ไปยังสถานีรถไฟเมืองคาร์ดิฟ เขตการปกครองเวลส์ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมง คาร์ดิฟเป็นเมืองหลวงของเขตการปกครองเวลส์ ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นเมืองใหญ่อันดับ สิบเอ็ด ของสหราชอาณาจักร และเป็นเมืองท่าบริเวณชายฝั่งทางตอนใต้ของเขตการปกครองเวลส์ บริเวณปากน้ำเซเวิร์น และแม่น้ำทัฟ เมืองนี้มีประชากรหนาแน่นที่สุดในเขตการปกครองเวลส์ ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น คน ภาษาราชการมีสองภาษา คือภาษาอังกฤษและภาษาเวลส์ เมืองคาร์ดิฟได้พัฒนาชายฝั่งให้มีศูนย์การแสดงทางวัฒนธรรมและร้านค้า รวมทั้งเป็นที่ถ่ายทำละครโทรทัศน์ชื่อดัง เรื่องด็อกเตอร์ฮู และเป็นที่พำนักของนักประพันธ์มีชื่อเสียงหลายคน เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้า นาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังปราสาทคาร์ดิฟ ที่มีมาตั้งแต่ยุคโรมัน พศห้าร้อยเก้าสิบสาม เมื่อกองทัพโรมันได้เข้ายึดพื้นที่ดินแดนทางตะวันออกเฉียงใต้ ของเขตการปกครองเวลส์ปัจจุบัน ได้เริ่มสร้างป้อมปราการโรมัน และตั้งชุมชนชาวโรมันขึ้น ป้อมปราการของปราสาทคาร์ดิฟนี้เป็นป้อมปราการหนึ่งในสี่แห่งที่สร้างขึ้นรอบแผ่นดินสี่เหลี่ยม และเป็นป้อมปราการแห่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ในปัจจุบัน มีขนาดใหญ่ที่สุดในจำนวนป้อมปราการสี่แห่ง เพื่อเป็นเกราะกำบังศัตรู ในขณะที่ป้อมปราการอื่นๆขนาดเล็กกว่าใช้เป็นค่ายทหาร เมื่ออาณาจักรโรมันล่มสลายลง อาณาจักรอื่นๆได้เข้ามายึดครองบริเวณนี้ และได้สร้างป้อมปราการขึ้นใหม่ที่ตำแหน่งเดิม ป้อมปราการที่เห็นในปัจจุบันเป็นหิน สร้างในช่วงคริสตศตวรรษที่สี่ ส่วนป้อมปราการในยุคแรกๆ สร้างเป็นป้อมไม้ในพศหนึ่งพันหกร้อยสิบ พระเจ้าวิลเลียมแห่งนอร์มังดี เป็นกษัตริย์ และได้ยึดครองพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเขตการปกครองเวลส์ ในช่วง สามสิบ ปีที่ราชวงศ์นอร์มังดีเรืองอำนาจ ได้ใช้ประโยชน์ และขยายป้อมปราการโรมันและปราสาท มีการก่อสร้างอาคารขึ้นใหม่หลายหลัง เพื่อความแข็งแกร่ง ป้องกันปราสาท และป้อมปราการจากศัตรู ในระยะเวลา สองร้อย ปีต่อมาจากราชวงศ์นอร์มังดี ครอบครัวที่มีอิทธิพลหลายตระกูล ได้ครอบครองปราสาทคาร์ดิฟ รวมถึงตระกูลเดอแคลร์ ตระกูลเดสเปนเซอร์ และตระกูลโบชอง แต่ละตระกูลต่างได้ก่อสร้างต่อเติมปราสาทและป้อมปราการ เพื่อให้สะดวกสบายและเหมาะสมแก่การพักอาศัยมากขึ้น อาคารที่เรียกว่าเดอะเฮาส์ มีการก่อสร้างห้องโถงใหญ่และหอคอยใหม่ จัดสรรพื้นที่พักอาศัยส่วนตัวของครอบครัว ตกแต่งภายในหรูหรา เพื่อแสดงฐานะทางสังคมของเจ้าของปราสาท เช่นห้องเลี้ยงเด็ก ใช้นิทานและบทกลอนของเด็ก เขียนภาพฝาผนังมาประดับตกแต่งห้อง เช่นเรื่องอาลีบาบา อลาดิน Beauty and the Beast โรบินฮูด และเจ้าหญิงนิทรา ห้องอาหรับ ตกแต่งแบบอาหรับ เป็นห้องพักผ่อนของหญิงสาว ห้องนอนที่ประดับตกแต่งอย่างหรูหรา ห้องสมุดและโบสถ์ พศสองพันสามร้อยสิบเก้า ตระกูลบูธได้ครอบครองปราสาทคาร์ดิฟอันเป็นสินสมรส และได้เปลี่ยนแปลงตัวปราสาทและบริเวณโดยรอบ ได้ว่าจ้างนายเฮนรี่ฮอลแลนด์ สถาปนิก และนักออกแบบจัดสวนที่มีชื่อเสียง ก่อสร้างอาคารใหม่หลายหลังแบบโกธิก เป็นที่นิยมในยุคจอร์เจียน และตกแต่งภายในใหม่ ส่วนพื้นที่สนามหญ้าออกแบบใหม่ให้ทันสมัย ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยแปด มาเควสคนที่สามแห่งบูธในสมัยพระนางเจ้าวิกตอเรีย และนายวิลเลียมเบอร์เกส สถาปนิก เป็นผู้สรรสร้างปราสาทคาร์ดิฟในปัจจุบัน เน้นการก่อสร้างและตกแต่งอย่างหรูหราอลังการ ใช้งานศิลปะฝาผนัง กระจกสี การชุบทองคำเปลว และการตกแต่งด้วยรูปปั้นแกะสลัก การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรปราสาทคาร์ดิฟทำให้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของการก่อสร้างปราสาทเก่าแก่ที่มีการสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน แสดงถึงความเคร่งศาสนา แต่ละชั้นมีเทพเจ้าประดับอยู่ทุกห้อง ชั้นบนสุดเป็นศิลปะเก่าแก่ ชั้นกลางเป็นศิลปะยุคใหม่ ส่วนชั้นล่างเป็นห้องหนังสือ การประดับตกแต่งนอกจากจะมีความวิจิตรงดงามแล้ว ยังแสดงถึงความรอบรู้ผ่านภาษาที่หลากหลายด้วย วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเวลส์ พิพิธภัณฑ์นี้ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยสี่สิบแปด ที่เมืองคาร์ดิฟ และเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเพื่อจัดแสดงวัตถุและสิ่งของที่มีคุณค่าทางโบราณคดี ประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรม ภูมิศาสตร์ พฤกษศาสตร์ และสัตวศาสตร์ โดยเฉพาะวัตถุที่ค้นพบในเขตการปกครองเวลส์ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่คิดค่าธรรมเนียมเข้าชม แบ่งการจัดแสดงเป็นห้องต่างๆ เช่น ห้องจัดแสดงภาพวาด มีภาพวาดยุคอิมเพรสชันนิสต์ของจิตรกรที่มีชื่อเสียงในยุโรป เช่น โมเน่ เรนัว โรแดง เซซาน เทอร์เนอร์ มากริต และเกรแฮม ซุตเทอร์แลนด์ รวมทั้งศิลปินชาวเวลช์ เช่น ริชาร์ด วิลสัน โทมัส โจนส์ และเซอร์วิลเลียม กอสคอม โจน เน้นการวาดภาพภูมิทัศน์ของเขตการปกครองเวลส์ นอกจากนี้ยังมีภาพวาดตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ สิบสาม ภาพเขียนลายเส้น รูปปั้น เครื่องเงินและเครื่องปั้นดินเผาที่ค้นพบในเขตการปกครองเวลส์ และจากทั่วโลกตลอดจนมีการจัดแสดงงานศิลปะร่วมสมัยและสมัยใหม่ด้วย ห้องที่เด่นของพิพิธภัณฑ์มีผลงานศิลปะในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด และ สิบเก้า เป็นภาพวาดสะสมของนางสาวเกวนโดลิน และนางสาวมาร์กาเร็ตเดวีส หลานสาวของนายเดวิดเดวีส สมาชิกรัฐสภาและนักอุตสาหกรรมที่ร่ำรวย จากการทำสัญญาการสร้างรางรถไฟและท่าเรือจำนวน สองร้อยหกสิบ ชิ้น ในสหราชอาณาจักรขณะนั้นให้กับทางพิพิธภัณฑ์ ในจำนวนนี้รวมถึงภาพวาดและประติมากรรมผลงานของศิลปินชื่อดัง เช่น เรนัว โมเน่ เป็นต้น พิพิธภัณฑ์ยังจัดนิทรรศการและกิจกรรมตามหัวข้อต่างๆ เพื่อตอบสนองความสนใจและการเรียนรู้ของบุคคลทุกกลุ่มอายุ รวมทั้งเปิดโอกาสให้ประชาชนที่มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ สามารถลงคะแนนเสียงว่าจะให้พิพิธภัณฑ์จัดนิทรรศการหรือกิจกรรมใดนับเป็นการสนับสนุนการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นอย่างดี นอกจากนี้มีส่วนพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาแบ่งเป็นห้องต่างๆได้แก่ กำเนิดจักรวาล กำเนิดโลก กำเนิดทวีป ชีวิต และธรณีวิทยายุคต่างๆ และพืชสัตว์ยุคต่างๆ โดยจำลองภาพการกำเนิดจักรวาลเมื่อ สี่พันหกร้อย ล้านปีก่อน และวิวัฒนาการของโลกจนถึงยุคน้ำแข็ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของภูมิประเทศในปัจจุบัน มีตัวอย่างของอุกกาบาต ก้อนหินจากดวงจันทร์ ซากสัตว์โบราณ ฟอสซิล ช้างแมมมอธ หุ่นจำลองและซากไดโนเสาร์ ดราโกแรปเตอร์ ที่พบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเขตการปกครองเวลส์ ซากสัตว์โบราณอาทิ นก และแมลงชนิดต่างๆ ทั้งที่ค้นพบในเขตการปกครองเวลส์ และจากทั่วโลก รวมถึงเต่ามะเฟือง เต่าขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ฉลามบาสกิน และกระดูกวาฬหลังค่อม การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเวลส์ ทำให้ทราบถึงความเป็นมาของเขตการปกครองเวลส์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน โดยเฉพาะผลงานด้านศิลปะที่เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก เนื่องจากรัฐบาลเวลส์เห็นความสำคัญเรื่องศิลปะวัฒนธรรม รวมทั้งพยายามรักษาความเป็นเวลส์ไว้อย่างเหนียวแน่น สิ่งของที่นำมาจัดแสดงล้วนเป็นของคุณภาพดีไม่ชำรุด เนื่องจากเป็นสิ่งของสะสมของเศรษฐีชาวเวลส์ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา แปดนาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย เจ็ด ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองที่ประทับ โรงแรมเดอะพรินซิพัล เซนต์เดวิด พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายพิษณุสุวรรณชด เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึก ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน เยือนสหราชอาณาจักร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปปราสาทคาฟิลี ปราสาทคาฟิลีเป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเขตการปกครองเวลส์ มีพื้นที่ สามสิบ เอเคอร์ และใหญ่เป็นอันดับสองในหมู่เกาะบริเตน รองจากปราสาทวินเซอร์ สร้างขึ้นระหว่างพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ ในสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่สาม ลอร์ดกิลเบิร์ตเดอแคลร์ แห่งกลามอร์แกน หรือที่รู้จักกันในนามของกิลเบิร์ตหัวแดง เนื่องจากมีผมสีแดง ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของชาวนอร์มังดี สร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้น เพื่อควบคุมพื้นที่เมืองกลามอร์แกน และป้องกันไม่ให้เจ้าชายเคลเวคลินแอปกริฟฟิธแห่งเวลส์ เจ้าครองแคว้นเวลส์องค์สุดท้าย ที่มีอำนาจในพื้นที่ทางตอนเหนือ และตอนกลางของเวลส์ รุกรานทางตอนใต้ ก่อนที่จะพ่ายแพ้อังกฤษในสมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่หนึ่ง ปราสาทคาฟิลีออกแบบให้มีกำแพงล้อมรอบหลายชั้น เป็นรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในหมู่เกาะบริเตน มีคูขนาดใหญ่ล้อมรอบ เป็นปราการชั้นนอก มีประตูและหอรบขนาดใหญ่ นับเป็นสิ่งปลูกสร้างทางทหารที่สำคัญ แสดงถึงความเรืองอำนาจและอิทธิพลของอาณาจักรแองโกลนอร์มังดีในบริเวณนี้ เพราะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับการรุกรานของนักรบจากเวลส์ครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อเวลส์ตกอยู่ในอำนาจอังกฤษทั้งหมด ปราสาทคาฟิลีในฐานะป้อมปราการมีความสำคัญลดลง ลอร์ดกิลเบิร์ตเดอแคลร์จึงยกปราสาทแห่งนี้ให้นางเอลินอร์น้องสาวผู้เป็นภริยาของนายฮิวจ์เลอเดสเปนเซอร์ คนสนิทของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่สอง ฮิวจ์เลอเดสเปนเซอร์ได้ฟื้นฟูปรับปรุงและต่อเติมปราสาทให้หรูหรา เพื่อใช้เป็นที่พำนักและรับรองแขก จนกระทั่งช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ปราสาทได้ตกเป็นสินสมรสของริชาร์ดโบชอง เอิร์ลแห่งวูสเตอร์ ต่อมาปราสาทตกเป็นของตระกูลเฮอร์เบิร์ตแห่งเพมโบรก ซึ่งไม่สนใจปราสาทแห่งนี้ ประกอบกับเกิดสงครามกลางเมืองในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ทำให้ปราสาททรุดโทรมทิ้งร้าง จนกระทั่งมาเควสที่สามแห่งบูธในสมัยสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ขุนนางที่มั่งคั่งเพราะทำเหมืองถ่านหินบูรณะปราสาท มาเควสที่สี่แห่งบูธได้สานต่อเจตนารมณ์ของบิดา บูรณะฟื้นฟูปราสาทครั้งใหญ่ในช่วงพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เมื่อมาเควสที่สี่แห่งบูธถึงแก่อนิจกรรม ตระกูลบูธจำเป็นต้องขายทรัพย์สินบางส่วนให้รัฐบาลเวลส์เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เรื่องราวของปราสาทคาฟิลีแสดงให้เห็นถึงการแผ่อำนาจของอังกฤษเข้ามาในเวลส์และการพยายามรวบรวมดินแดนในอดีต นอกจากนี้แสดงให้เห็นถึงการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้คงอยู่ ดังเช่นปราสาทแห่งนี้ที่มีอายุเก่าแก่ แต่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ แม้จะผลัดเปลี่ยนเจ้าของมาหลายครั้ง แต่ยังคงรักษาปรับปรุงโบราณสถานสำคัญนี้ให้เป็นสัญลักษณ์ของแคว้นเวลส์ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมความรุ่งเรืองในอดีตของเขตการปกครองเวลส์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปปราสาทไฮเคลียร์ พื้นที่บริเวณปราสาทไฮเคลียร์ เป็นที่ที่มีผู้ตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ จนกระทั่งสมัยแองโกลแซกซอน ปรากฏหลักฐานทางโบราณคดีว่า เดิมเป็นที่ตั้งของศาสนจักรคาทอลิก กลุ่มอาคารตั้งอยู่รายรอบปราสาทในปัจจุบัน และเคยมีพระราชวังสมัยยุคกลางในช่วงศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ต่อเนื่องมาจนสมัยทิวดอร์ที่เปลี่ยนรูปแบบสถาปัตยกรรมมานิยมก่อสร้างอาคารด้วยอิฐสีแดง ช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งตรงกับยุคจอร์เจียนและยุควิกตอเรียน บริเวณนี้มีการก่อสร้างที่สำคัญเกิดขึ้นในพศ สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด เอิร์ลคนที่สามแห่งคาร์นวอลได้เชิญเซอร์ชาลส์แบร์รี่ผู้ออกแบบอาคารรัฐสภาของสหราชอาณาจักรมาปรับปรุงบ้าน ใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้น สี่สิบ ปี เป็นสถานที่ที่งดงามอยู่ท่ามกลางทิวทัศน์ของชนบท ปราสาทนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ การเมือง และวัฒนธรรมของสหราชอาณาจักร ตั้งแต่ช่วงปลายรัชสมัย สมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย เรื่อยมาจนเข้าถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ เป็นสถานที่ที่บุคคลต่างๆ อาทิ นักการเมือง ทหาร นักคิด นักประดิษฐ์ นิยมมาชุมนุมสังสรรค์กัน ปราสาทไฮเคลียร์นอกจากจะเป็นที่พักอาศัยของตระกูลคาร์นวอนแล้ว ยังเคยใช้เป็นโรงพยาบาลในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และเป็นสถานที่หลบภัยของเด็กจากทางตอนเหนือของกรุงลอนดอนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ปัจจุบันปราสาทแห่งนี้เป็นที่อยู่ของเอิร์ลคนที่แปดและเคาเตสแห่งคาร์นวอน เนื่องจากใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำละครโทรทัศน์เรื่องดาวตันแอบบี้จึงมีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเพิ่มขึ้น ก่อนถ่ายทำละครมีคนมาเยี่ยมชมปราสาทประมาณ สามหมื่น คนต่อปี ปัจจุบันเพิ่มเป็นประมาณ ห้าหมื่น คนต่อปี มีการจัดกิจกรรมพิเศษให้นักท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆ เป็นแหล่งรายได้ที่นำมาใช้ซ่อมแซมปราสาทและบริเวณโดยรอบ ซึ่งต้องใช้งบประมาณสูงถึง สิบห้า ล้านปอนด์ต่อปี นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมที่หารายได้ให้กับมูลนิธิและสภาสงเคราะห์ที่สำคัญต่างๆ ห้องที่เปิดให้เข้าชมเช่น ห้องโถง ห้องอาหาร ห้องสมุด ห้องดนตรี ห้องภาพถ่ายวิถีชีวิตของผู้คนในปราสาทไฮเคลียร์ในอดีต รวมถึงห้องนิทรรศการอียิปต์ มีโบราณวัตถุที่เอิร์ลคนที่ห้าแห่งคาร์นวอนขุดพบในสุสานตุตันคาเมน การเสด็จพระราชดำเนินไปปราสาทไฮเคลียร์ทำให้ทราบถึงประวัติศาสตร์ของปราสาทเก่าแก่ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้มีความสำคัญต่ออังกฤษ และเป็นสถานที่ที่บุคคลสำคัญของเวลส์แวะมาเยี่ยมเยือนอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันแม้จะอยู่ในความดูแลของเอกชน แต่พยายามหาแหล่งเงินทุนมาใช้ดูแลปราสาทโบราณแห่งนี้ ซึ่งเป็นสมบัติไว้ให้ได้ นับเป็นตัวอย่างที่ดีที่ประเทศต่างๆควรนำไปปรับใช้ เพื่อรักษาสมบัติของตนและของประเทศชาติ เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายพิษณุสุวรรณชด เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน ถวายพระกรยาหารค่ำ ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักร ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษวินเซอร์ ท่าอากาศยานฮิทโธรกรุงลอนดอน นายพิษณุสุวรรณชด เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยา ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ หลังจากมีพระราชปฏิสันถาน โดยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จแล้ว ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าหนึ่งเจ็ด เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร กลับประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน